ปอยตรีชฎาเผยคนที่จะมาเป็นเพื่อนเจ้าสาวในวันแต่งงานต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยจ้าสำหรับโอ๊ค ภควา กับนักแสดงสาวปอยตรีชฎา โดยวันนี้เพจร้านอาหารดังบ้านอาจ้อได้โพสต์ข้อความระบุว่ามั่นแล้วนะ ด้วยแหวนสุดรักของอาม่า ขอต้อนรับน้องปอย เป็นลูกสาวบ้านอาจ้ออย่างเป็นทางการนะคะ ขอให้รักกันทุกวันให้เหมือนวันนี้ และแก่ไปด้วยกันอย่างมีความสุขนะลูกนะ ได้โพสต์ภาพความหวานของทั้งคู่พร้อมข้อความว่า ดอกโบตันที่บ้านอาเจ้าวันนี้สีชมพูหวานที่สุดแล้ว หากันจนเจอ แฮชแท็กปอยโอ๊คและต่างก็มีแฟนคลับ และชาวโซเชียล เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากสำหรับฤกษ์แต่งของปอยตรีชฎาโอ๊คจะจัดขึ้นในวันที่ หนึ่ง มีนาคม หกหก และแน่นอนว่าเพื่อนเจ้าสาวไม่ธรรมดาแน่นอน นั่นก็คือซุปตาร์อั้มพัชราภาไชยเชื้อนั่นเองจ้า โดยงานนี้ปอยตรีชฎาก็ได้อัพสตอรี่แซวเพื่อนเจ้าสาวว่า ตื่นเต้นกว่าเจ้าสาว ก็คือเพื่อนเจ้าสาวบอกเตรียมชุดแล้วเป็น สิบ ชุด ขอบคุณภาพจากปอยตรีชฎาบ้านอาจ้อ อั้มพัชราภาไชยเชื้อ ภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสยามนิวส์ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ